สาเหตุของปัญหาการ spark กันของ power plug ระหว่างตัวผู้และตัวเมีย เกิดจากการเสียบไม่แน่นทำให้ขั้วสัมผัสกันไม่สนิท มีไฟ on รออยู่ตลอดเวลาในระหว่างเอาตัวผู้มาเสียบใช้งาน การถอดปลั๊กออกในระหว่างที่มีไฟ on อยู่ ไม่มีอุปกรณ์ที่ช่วยเสริมสำหรับตัดกระแสไฟที่เกินภายในตัวปลั๊ก ผู้ใช้งานไม่มีความชำนาญ สาเหตุเหล่านี้สามารถทำให้ power plug เกิดการช็อตหรือไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งนำไปสู่เหตุการณ์อันตรายที่เกิดขึ้นกับผู้ใช้งานได้ แต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะเราสามารถช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้กับคุณได้ ลองเปลี่ยนมาใช้ power plug ตัวเมียรุ่นนี้ดูสิ แบรนด์ G-Wit สินค้ามาตรฐานยุโรป Power Plug Interlock มีระบบ Safety Switch อุปกรณ์ป้องกันการเสียบ หากเสียบไม่แน่นพอ ก็จะไม่สามารถเปิด on ได้ และถ้าเราไม่ทำการ off ก็จะไม่สามารถถอดปลั๊กตัวผู้ออกได้เช่นกัน มีไฟแสดงสถานะ RST เพื่อที่เราจะได้ทราบว่าปลั๊กตัวเมียของเรานั้นมีกระแสไฟเข้ามาครบไหม มี MCB ป้องกันกระแสเกิน จะได้ทำหน้าที่ตัดไฟที่เกินเพื่อป้องกันผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ไฟดูด ไฟรั่ว ไฟช็อต หรือไฟฟ้าลัดวงจร จนนำไปสู่ความเสียหายต่างๆ มากมาย ผู้ใช้งานจึงต้องมีความชำนาญรอบคอบ หรือเลือกใช้ปลั๊กตัวเมียที่มีระบบป้องกัน เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการป้องกันค่ะ สามารถดูรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ www.c-supplier.co.th หรือโทร 02-372-1171